สวัสดีครับ ช่วงนี้มันคงจะเงียบเหงา เงียบเหงาหน่อยนะครับ เพราะว่า อิซุบุกินารุโตะ ได้หายไปแล้ว โอ้ my god จริงๆไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่ว่า เราไม่ได้เติม เราก็ต้องอดนะครับ อดแดกนั่นเองนะ <coughs> คอก็ไม่ค่อยดี ต้องดื่มยาแก้ไอนะ ไอ้เหี้ยนี่กูเปิด60แม่ง มันการันตี150แน่นอนไอ้เหี้ย เพื่อเปิดยังไงมันก็ไม่ได้อะ โอ้นะ ไปรอลุ้นตัวผู้หญิงดีกว่า รอลุ้นชุดผู้หญิงดีกว่า มันเอาชุดผู้ชายมาขายอ่ะ มันก็ขายได้สำหรับสุภาพสตรีดิ สำหรับผู้ชายก็ไม่ได้ดิ ใช่ไหม ของผู้ชายมันต้องขายชุดผู้หญิง เขาถึงจะซื้อ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะ แล้วแต่ นิคมรกร้าง โอ้ my god นิคม รกร้าง คืออะไรวะ แผนที่ใหม่หรือเปล่าวะ เหมือนกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หรือเปล่าวะ รู้สึกว่าลงแรงมันจะเจอแต่ ไอ้ด่านแปลกๆนะ เจอแต่ด่านที่ไม่เคยเห็นหน้า มึงจะกระโดดวันไหนวะไอ้เหี้ย โอเค สวย จุดชมวิว โอเค ไปชมวิวไหมอะ <laughs> โอ้ มันขี่อะไรเนี่ย มันขี่ รถในอนาคต ยานพาหนะรถในอนาคต เฮ้ย จุดชมวิว ไอ้อย่างสุด เอาจริงเหรอวะเนี่ย อย่างชอบเลย มันแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเนี่ย พลังงานจากดวงอาทิตย์ ได้ปืนแล้ว ไปที่คลังแสง คลังแสงคือที่ไหนวะ มีปืนที่มันดีๆกว่านี้ไหม ปืนที่กูเล่นได้อะมาดิ นี่แหละที่กูเล่นได้ โอเค สหาย ยิงดิ ไอ้เหี้ย อะไรวะ ทำไมปืนมันโหลๆวะ ใหญ่แมงมุม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อย่ามาลัดกูไอ้สัตว์กูจอง
ขอบคุณนะ
ปืนเล่นยากๆเนาะยิง ไอ้เหี้ยเอาของกูไปอีกแม่งเอ้ย เอาอะไรดีวะ เอานี่ดีกว่า AK มาโอเคประมาณนั้น ใครทำอะไรตุ้มๆตามๆวะ เดี๋ยวกูล่อด้วยไม้หน้าสาม อัพเลเวลดิ อัพเป็นเงิน เกาะ เอกสัส เฮ้ย เอาปืน เดี๋ยวนะ เอาโอเคออก ปืนนี้ดีกว่า โอเค ปืนมันดีเกินนะ ปืนมันดีเกิน โอ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย ไม่เอาปืนนี่แหละ เซบาดือช็อกกา อือนูอือนูอือดา อุ้ยสวยว่ะ แม่งจุดชมวิวจริงๆนะครับ เป็นจุดชมวิวจริง กังหันลมก็งดงาม เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาตินะครับ อยากมีบ้านแบบนี้ว่ะ มีสวนมีอะไรอย่างเงี้ย สวยเลยนะ มันสบายตาเรา คนบ้านนอกจะชอบนะครับ คนบ้านในก็ไม่ชอบหรอก <laughs> บ้านในคืออะไรวะ เอ้ย เดี๋ยวนะ มีปืนอื่นที่มันแนะนำดีกว่านี้ไหม เฮ้ย เหมือนจะมีคนเห็นว่ะ ใครเห็นกูยกมือขึ้น ใครเห็นกูยกมือขึ้น แล้วว่า ติดอะไรเนี่ย โอ้ หนังหมาว่ะ ไอ้เล่นชิงช้าม้า เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มาเล่นม้าหมุนเนี่ยไหมอ่ะ โอ้ ม้าหมุน ม้าหมุนจีนแดง ม้าหมุนตายมาแล้ว เอากูรู้ว่าของแม่งให้กูก็หลอน กูได้ปืนที่กูรักแล้ว เจ๋ง ระวังนะเพื่อน แถวนี้มันอันตราย เพราะมันมีการมอง มันมีการแอบมองเราทุกวิถีก้าว
ที่นี่มีสลิง
มีสลิงแล้วมึงบอกหาพ่อมาแล้ว <laughs> มีสลิงแล้วมาทำไม เออ เอา มึงรับหมดเลย คานิวาล เอาปืนนี้ดีกว่า โอเค ปืนที่มันมีอนาคตดิ ปืนที่มันมีอนาคต 200 บาท ซื้อแต่ไม่ได้ไปนะ ฟรีนี่ฟรีมา ฟรี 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 ของฟรีเนี่ย ต้องหมดตู้นะครับ ไม่หมดตู้ไม่ได้ เราชอบของฟรีนะตรงนี้ ของฟรีคือว่าขายดีเหมือนกัน
กูดาวอยู่
โอ้ยรถไอเนี้ย เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เคยเห็น <laughs> ในเกม <laughs> สัตว์ ชีวิตจริงก็อยากเล่นเหมือนกัน โอ้ยทำไมเป็นปืนดีๆวะเอาปืนนี้แล้วกัน สวย มีแต่ของดีๆว่ะ มีแต่ของดีๆไอ้เหี้ยไม่รอกูเลย ไอ้เหี้ยกูโดนฆ่าทำไงเนี่ย รอกูด้วยดิเพื่อนมึงทิ้งกู กันหมดเลย กูมัวแต่ชมวิวอยู่ ม้าหมุนจุดต่อไปคืออะไร จุดต่อไปคือค่ายทหารเฮ้ยค่ายทหารเหรอ น่าสนใจว่ะไปดูดิ ค่ายทหารเป็นยังไงวะไปดูค่ายทหารดิ มันน่าจะดี มาทำอะไรในเกมนี้วะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่าเล่าเพื่อน ไอ้กระจอกเอ้ย ไอ้เหี้ยตายเหรอวะมันเก็บตายเลย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้หลายคนด้วย ทำไมเล่นไม่คนหลายคนเลย เฮ้ยอะไรมึงผ่านหน้ากูอย่างนี้ไอ้ควายเอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหทำไปเล่นนะ นัดเดียวแม่งตายอ่ะ ไม่ได้การแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปช่วยนะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นาน ใจเย็นๆ โอ้โหมึงเล่นตายแม่งทุกตัวเลยกูทำไงเนี่ย กูทำอะไรไม่ได้กูก็วิ่งดิ กูไม่ใช่ pro player professional ไอ้สัส พวกมึงตายกูก็ซวยอ่ะ อะไรเยอะ ได้ไหม กูกำลังถูกล่า โอ้ กูถูกล่าแล้วเนี่ย ทำไงดีอ่ะ มันล่ากูถึงมุมไหนอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันล่ากูถึงมุมไหนปะ ดูดีๆดูดีๆ มันลากกูจากมุมไหนวะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ถูกล่าพ่อมึงดิสัตว์ เดี๋ยวเข้า ได้เวลาที่เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว พวกมึงตายหาหมดกูจะสู้ได้เหรอกูก็วิ่งดิ อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ สัตว์ ไปวิ่งดีกว่า โอ้กระตุกกระตุกแม่งไม่แหลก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 ไอ้เหี้ยแหลก มีคนแน่นอนแหลกอย่างนี้ ยิงล่อหมา เขาเรียกว่ายิงล่อหมา ไป ไม่หรอกกูมือไปซูน มือไปซูนแค่อะไร เห็นนะมันต้องอยู่ข้างบน ข้างบนมันจะ make sense Professional Legend นี่สวย โอ้โห อย่างนี้กูจะไปเห็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ กูถอดได้ไหม กูยอมใจว่ะนี่ มันถอดยังไงวะ มันถอดยังไงวะไอ้เหี้ย ขอร้องละ กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไอ้หมอกมาแล้ว หมอกมันมาแล้ว จ้ะ คาวาอี้ค่ะ มองดีๆนะเฮ้ย มองดีๆนะ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า มองดีๆนะเว้ย มันมีดวงตาเห็นเราอะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรเห็นเรานะ ยังไงก็ไม่รู้ กวนส้นตีนว่ะ ไม่มีอะไรมันจะกับไม่อยากให้มันมีอยู่ เรากลับมาที่การหาลมดีกว่า ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว เรียบร้อย 2 วิก็แตกครับ รู้เรื่อง
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว ยิงมันดิยิงมันดิ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้โห เอ้า มันอยู่ <laughs> อะไรวะ มีหลายตัวจัง ตายหาหมดเรียบร้อย จะเหลือแล้วครับพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงช่วยกูดูดิ ไม่ มึงไปตรงนี้ดิ มันจะทำอะไรอ่ะ เอ๊ะมันจะสายเดี่ยวเหรอ โหดเกินไหมอ่ะ จะบอกว่าเพื่อนตายกูก็ไม่สนใจอย่างงี้ สู้เองเฟี้ยวกว่าอย่างงี้เหรอ โอ้โหเย้ย อ่อนอ่อนอ่อนไม่อยากจะโชว์อีกครับ ไปที่ชุบชีวิตช่วย <laughs> เพื่อนไม่ก็ตายห่าตายหมดเลย อร่อยเหาะไหมล่ะ กูไม่เอา กูไม่เล่นกับมึง กูจะเล่นคนเดียว กูจะเล่นคนเดียวไอ้สัส กูไม่เล่นใครทั้งนั้น เอาด่านนี้ เอาด่านนี้แก้ต่างครับ <laughs> เล่นเกมเราต้องมีมิตรสหายเราต้องช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ใส่เดียว ใส่เดียวมันก็โดนรุมกระทืบตายครับนั่นแหละ จบ เฮ้ย เรามาเล่นด่านที่มันเร้าใจดีกว่า ไอ้ด่านที่แม่งโหดชิบหาย ลงแรง ไม่งั้นก็จะเรียกว่าลงแรงเหรอ ลงแรง เอาครับจังหวะ มันจะมีคนเห็นแล้ว มันเห็นกูยังไง มันเห็นกูยังไงก่อนประเด็น คาริสมัน ยิงดิ เอาไฟแดงมา มาช่วยข้าหน่อย มันมาแล้วคาริสมัน ไอ้เหี้ย เจ้าเนี่ยนะ เอ้ย กูฟื้นไม่ได้ สวยมากแก ไอ้เหี้ย อิสมุกินังโก โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบู เออ อุ้ย โคตรตึงอะครับ โคตรเกินบางที
เยี่ยมเลย
แต่ว่าต่อไปเราจะเล่นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะ ต่อไปเราต้องเล่นปืนแล้ว ปืนที่รุนแรงเร้าใจ ไม่มี skin แล้วเหมือนปืนโง่ๆไงไม่รู้เว้ย สีมันแปลกๆ ไปลุยลุยลุย ข้าขอเคียวนะ ลุยเลย ได้เวลาลักลอบ โอ้โห โอ้โห แม่งดอกเดียวกูแตก โอ้แม่เจ้า โอ้โห อุ้ย มันเกินไปไหมอ่ะ <coughs> มันยิงแบบไหนอ่ะ มันยิงแบบไหนก่อนวะ ดูดิ ป่ะ อะไรวะมัน ทำไมพวกมึงมันตายง่ายอย่างมันไหลเหมือนน้ำเลยอ่ะ มันยิงเหมือนไหลเหมือนน้ำเลย เร็ว แรงด้วย ไหวเอ้ย ปืนมันก็รั่วเลย มันโหดไปไหมอ่ะ เออ โหดเกินนะ ไหวหรือเปล่า วัยรุ่น เหมือนพวกเจ้าจะเจอทีมตึงแล้วนะ ตึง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  ตึงแค่ไหนก็ต้องสู้ ไม่มีทางเลือก ทำใจไป เดี๋ยวนะ ไอ้ล็อกดี มันสวนสนามกันแล้วเนี่ย ไอ้นั่นมันยัง โอ้โห อุ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้กูตกใจมึงเนี่ย ไอ้เวร ทำอะไรของมึงเนี่ย เออ โอ้ คนบางคน เออ อะไรวะ ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณ thank you พวกนายมันยังอ่อนหัดเกินไป แสดงฝีมือมาหน่อยสิ อีหยะอีหยะอีหยออีหยออีหยอ หลังจากที่มันจับปืนได้พวกมึงสู้ไม่ได้เนาะ เออ มันจับปืนหนักแม่งสู้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ชิบหาย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ลีคุง ลีมา อยาเฮียอยา ฝาดเลย สาดเป็นสาดน้ำกระท่อม ไม่กล้าออกไปว่ะ ออกไปมันสวนกูแน่เลย เฮ้ย ไอ้นี่เอ้ย มันไม่ยอมออกมาเลยว่ะ อุ้ย แค่ดอกเดียวกับแตก หลังกูก็มา หน้ากูก็มา เอา โอ้ คารุ ยะ ไม่จริงนะ ยังไงก็ต้องเล่นปืนนี่ว่ะ มา ทำใจให้หนาวเย็น เหมือนกับผ้าห่ม ในใจเธอ พวกเจ้าคงไม่ไหวแล้วสินะ เฮ้ย ทำตัวให้หนาวเหมือนกับไอศกรีม สวยครับสวย อีซองดีกว่า ปืนรัวดีกว่า อีซองดีกว่า เฮ้ย หลบ มันมาแล้ว มาดิ เอ็กซิส มาดิ คาบุยะ เอ้ย ระวังนะเพื่อน 14 นาฬิกาฝังผล 14 นาฬิกามันจะฝังผล 14 นาฬิกาจะฝังผลนะ เฮ้ย เหี้ย โอ้ หลังกูก็มี เออ เดี๋ยวกูโดนอะไรมาเนี่ยนะ ดูดิ อ๋อ กูโดนมันยิง <laughs> ไม่มีใครยิงกูหรอกลง <laughs> เออ เฮียมันชนะขาดลอยเลยอะ <laughs> โหดจริง โหดจัง กูนี่กากจริงกากจังเลยแหละเว้ยเนยเว้ย เอาของมา โอ้ ลายโคตรสวย ลายไอ้เข้ไหมเนี่ย จระเข้ โอเค พอแล้ว ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ